พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปีมะเสง เป็นบุตรคนที่สองของคุณพ่ออำนวย คุณแม่ตุลบุญแรง มีพี่สาวหนึ่งคนคือนางกัญจนาชัยวิชัย มีภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ หก บ้านร่องห้า ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย การศึกษาพระทรงฤทธิ์อกิญจโน สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านหวาย ตำบลศรีดอนใจ สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาช่างกลโรงงาน จากวิทยาลัยเทคนิคเชียงราย จังหวัดเชียงราย ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ รุ่นที่สี่ สอบไล่ได้นักธรรมชั้นโท สำนักเรียนคณะจังหวัด จังหวัดพะเยา ประสบการณ์ทำงานหลังจากที่สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ท่านพระคุณเจ้าพระทรงฤทธิ์อกิญจโนได้เข้าทำงานในตำแหน่งช่างเทคนิค โรงงานอุตสาหกรรมภาคตะวันออก บริษัทไทยเอวิระจำกัด อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เป็นเวลาสามปี ในตำแหน่งนายช่างเทคนิค ครั้งที่พระทรงฤทธิ์อกิญจโนทำงานด้วยเป็นคนที่เป็นคนรักเพื่อนฝูง มีนิสัยใจกว้าง อัธยาศัยดี และเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง ในการสร้างศาสนวัตถุในวัดปัวตั้งแต่ที่พระคุณเจ้าได้เข้ามาบวช ทำให้ได้รับการอนุเคราะห์สนับสนุนจากแวดวงโรงงานเป็นอย่างดีเสมอมา หลวงพ่อท่านพระทรงฤทธิ์อกิญจโนได้รับการขนานนามในแวดวงอุตสาหกรรมหนุ่มสาวล้านนาวัดเสียฤทธิ์นะท่านจะเป็นเสียอยู่ประมาณห้าวันนะเท่าที่ท่านเล่าให้ฟังนะครับ เงินเดือนออกใหม่โดยความที่เป็นความใจกว้างนะครับ วันที่หกไปท่านก็จะงมหอยงมปูนะนี่ท่านเล่าให้ฟังนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านพระคุณเจ้าได้ลาล่อนนะครับ ลาพักร้อนกลับมาบ้านเกิดนะครับ และก็ได้เข้าพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนที่อำเภอภูซางจัดขึ้นนะครับ และในระหว่างที่ประพฤติปฏิบัติ ในระหว่างโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนั้น ท่านพระคุณเจ้าได้เกิดซึ่งในรสพระธรรมและได้ขอกราบลาอุปสมบท และได้อุปสมบทเมื่อวันที่สามเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ พัทธสีมาวัดป่าซักนะครับ โดยมีอาจารย์พระครูประดิษฐ์ธรรมสุนทรเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูโกศลอรัญญวัฒน์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระพัชรจิตวังโสเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่าอากิญจโน หลังจากอุปสมบทแล้วได้มาจำพรรษาที่วัดปัวลาย วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านพระคุณเจ้าพระทรงฤทธิ์อกินจโนได้รับแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดปัวลาย แทนเจ้าอาวาสที่ว่างลง อีกทั้งยังได้รับตำแหน่ง คือดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ซึ่งวัดปัวลาย ได้เป็นศูนย์กลางศูนย์การเรียนรู้พระพุทธศาสนาศิลปะวัฒนธรรมล้านนาสู่อาเซียน ซึ่งท่านพระคุณเจ้า คณะดำรงตำแหน่งได้ทำหน้าที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างดีเสมอมา ด้วยความที่ท่านเป็น บุคคลที่มีฝีมือทางด้านการช่าง และงานซ่อมบำรุง ในระหว่างที่ท่านจำพรรษาอยู่วัดปัวลาย การสร้างสาปูชนียวัตถุภายในวัด หรือการซ่อมแซมส่วนหนึ่งประการใดนั้น ท่านจะแก้ไข โดยตนเองทั้งสิ้น ทำให้คณะศรัทธาวัดปัวลายประหยัดค่าใช้จ่ายในเงินส่วนกลางวัด อีกทั้งได้ร่วมกับชาวบ้าน คณะศรัทธาบูรณะพระวิหารหลวง ซึ่งได้ทำบุญ ถวายเป็นพุทธบูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และโดยได้สร้างพระพุทธรูปปางเปิดโลกไว้ในบวรพระพุทธศาสนา จตุปัจจัยที่ได้จากการรับกิจนิมนต์ท่านพระคุณเจ้า ส่วนใหญ่จะนำมาสร้างปรับภูมิทัศน์ บอกว่าจะเป็นต้นไม้ น้ำตก ดอกไม้ดอกไม้ประดับ ทำให้วัดปัวลายดูร่มรื่นสวยงาม ท่านพระคุณเจ้าพระทรงฤทธิ์จึงได้รับการขนานนามจากคณะสงฆ์อำเภอภูซางและอำเภอเชียงคำว่าเป็นพระนักพัฒนารูปงามรูปหนึ่ง วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาประมาณตีห้า พระทรงฤทธิ์อกินจโนได้มรณภาพลงจากสาเหตุอัตวินิบาตกรรมตนเองภายในกุฏิท่าน นำความโศกเศร้าเสียใจมาสู่ญาติพี่น้องและคณะศรัทธาเป็นอย่างมาก คณะสงฆ์และคณะศรัทธา จึงพร้อมใจกันตั้งบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานบำเพ็ญสวดอภิธรรมเป็นเวลาหกคืน และในวันนี้ได้ประกอบพิธีประชุมเพลิงณเมรุชั่วคราวชาปนสถานป่าสุสานสามหมู่บ้าน ในวาระสุดท้าย ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุภัทรพรหมคุณด็อกเตอร์ประธานฝ่ายสงฆ์ และคุณคเนศคำนนท์
ศาลปู่ตา
ประธานฝ่ายฆราวาส
สามหมู่บ้านเลยนะ
กับผมในนามตัวแทนคณะศรัทธาวัดบัวลายถือโอกาสนี้นำเรียนประวัติ เอาไว้เพียงเท่านี้ ในลำดับต่อไป กราบอาราธนานิมนต์ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรทุกท่านทุกรูป ได้ร่วมทำสมาจิตไว้อาลัยถวายพระทรงฤทธิ์อากินจโน และขอเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอภูซางคุณคเนศคำนนท์นำโดยคณะศรัทธาทุกท่านแขกผู้มีเกียรติได้โปรดยืนขึ้นไว้อาลัยกราบเรียนเชิญครับ